The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came.
ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะวันนี้ผมอะไรวะ mr.จอร์จ
พอพอพอ
มหาเทพตีบวกครับวันนี้จะมาบวกเด็กบ้านของบาร์เซโลนาครับชื่อที่อะไรวะ halilovic
halilovic
halilovic นั่นแหละ ครับบวกเลยครับ
ตูดเลยดีครับ
นั่นเดียวบวกติดไปก็เยอะแล้ว จะหลาดแตกไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องใช้มั้ง
3
หกพอ
4
4เอ้ย7ดีกว่า7เดี๋ยว
5
5
6อีกแล้วเว้ย
6
7 7 7
แล้วก็7ไปเลยครับ
เด็ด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 
เด็ดเด็ด
ติดแล้วขอบคุณที่ติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ